เบิ่งกระจกรถได้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะตั้งตัดขาคนหลายคนว่ารถไถ นี่ก็ได้รถไถว่าสิมาจะนาสิตัดขา
อ๋อรถไถอยู่นาอยู่นะคะ
เป็นงานที่นาอยู่
อ๋อ
เออมันก็ได้ เดี๋ยวนะรถไถถอยเอาได้
ก็จัดส่งเรียบร้อยนะครับ เป็นริปเปอร์นะครับ ฝังปุ๋ยนะครับ ขนาด 36 แรงนะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บ้านสระแก้วนะครับ
ปีก็ได้อยู่ร่อนก็อันนี้พีนน่ะล่ะปีนี้เพิ่นอยากคักเพิ่นอยาก
อำเภอหนองไผ่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นตำบล เพชรละครนะครับ ส่งริปเปอร์นะครับตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจทางร้านนะครับ ร้านก็โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ ขนาดถังเดียวนะครับ
อันเพิ่นนี่คลิปน่ะเอาเพิ่นเคยมาส่งใกล้ๆอยู่กันเนี่ย เออเห็นมาส่งสิกาย